ติแล้วขนมใส่ไส้ราคาเท่าไหร่ฮะคุณผู้ชม ไม่น่าจะแพงใช่ไหม
อืม
ต่อให้ขายในห้างหรูๆหรือคุณผู้ชมบางท่านนะฮะถ้ามีสตุ้งสตางค์บางทีไปกินโรงแรม5ดาว6ดาวผมเคยเห็นโรงแรม5ดาว6ดาวนะฮะมีบุญวาสนาลาภปากครับเพื่อนพาไปกินนะฮะก็เขาก็มีขนมใส่ไส้ทำขายนะหรือว่าทำในไลน์บุฟเฟ่อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม เออ ค่ะ
ราคามันควรจะเท่าไหร่ล่าสุดที่ขอนแก่นนะฮะ มีน้องนักศึกษาเข้าไปช่วยซื้อคุณยายถามยายยายเท่าไหร่อ่ะอยากจะช่วยคุณยายซื้อปรากฏพอคุณยายบอกราคาตอนหลังคุณยายอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่นานมากฮะ180ครับคุณผู้ชมครับขวามือผมคุณหลีแชร์สาวหน้าซีดช่วยยายซื้อขนมโดนโขกราคาฮะ
อา เฮ้ย
นี่ยายลดแล้วนะ180นี่ถือว่าลดอ่ะเหลือ140แล้วกันลดให้แล้ว
เออเออ
ลองไปดูคลิปนี้จากแอป TikTok ก่อนครับ
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
เอากี่มัด
มัดละเท่าไหร่คะ
เอาลดให้
เอามัดเดียวก็พอค่ะ
ลดให้แม่สองไปเลยให้พิเศษ
เอามัดเดียวก็พอค่ะกินไม่หมด
โอ้หากินยากนะ
เท่าไหร่คะ
แล้วทำยากทำหรอก
เอาใส่ถุงเดียวกันก็ได้
เดี๋ยวฉันให้คนละถุง
มันเท่าไหร่นะคะ
มัน180คิดแค่140ลดไป40 บาท
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทำไมแพงจังเลย
ไม่แพงเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนๆมาทำ
ถ้ามันมัดนี่มันมัดเท่าไหร่คะ
รับรอง ตามหลังมัดละ90จะลดให้ลดไป
แล้วก็สิเอามัดเดียวก็พอค่ะเอามัดเดียวก็พอค่ะ เอามัดเดียวมัดเดียวค่ะ
น้องถึงขนาดบอกเอามัดเดียวก็พอแล้วนะฮะ
งงมากก็ยังอุตส่าห์ซื้อเนาะเป็นเราเราไม่ซื้อนะแพงไปนี่ยายขายของหรือปล้นน่ะ
โอ้โหคุณแชร์ใช้คำนี้เลยนะ
เฮ้ยมันแพงจริงคุณต่วย ปกติซื้อกินอยู่เป็นประจำตลาดข้างบ้านมีขายตลอดเราซื้อเนี่ยประมาณเต็มที่เลย20 บาท
อ่ะโอเคลองคนอาจจะบอกว่าอ่ะก็ขนมไทยอ่ะมันอาจจะราคาสูงแต่คำชี้แจงนี้ด้วยความเคารพฮะคุณผู้ชมฮะคือน้องเนี่ยเป็นนักศึกษาฮะกับเพื่อนเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นฮะขณะกำลังซื้อขนมใส่ไส้กับคุณยาย
เออ
มัน 180 ที่แค่ 100ลดไป 40 บาท
คนหนึ่ง สอบถามราคาขนม ถามคุณยายยายขายเท่าไหร่อะขนมใส่ไส้
ไม่แพงเอาเนื้อมะพร้าวอ่อน
ไม่ยอมตอบฮะไม่บอกราคาเอาแต่โปรโมทว่าทำเองนะหนูหากินยากทำยากด้วย น้องนักศึกษาก็เลยบอกว่าหนูซื้อ1มัดละกันมัดหนึ่งจะได้ขนม3ห่อคุณยายก็ขยันขยอบอกเอาไปอีก1มัดไหมเดี๋ยวลดให้ น้องก็ถามอีกเท่าไหร่คะคุณยาย
ค่ะ
ไม่ตอบฮะแต่คุณยายหยิบใส่ถุงนะสุดท้ายพอได้จ่ายเงินคุณยายบอก2มัด180แต่ว่าเอาลดให้เหลือ140พอ
ทำไมถึงขายแพง
น้องก็เลยงงอีกฮะบอกว่าคุณยายทำไมแพงจังคุณยายบอกว่าไม่แพงหรอกใช้มะพร้าวอ่อนๆทำ
ก็ทุกที่เขาก็ใช้มะพร้าวอ่อนละยาย
<laughs> น้องก็เลยบอกว่าเอามัดเดียวก็พอแล้วกันค่ะแล้ว
อ๋อ
ถ้ามัดเดียวเท่าไหร่คะคุณยาย90ฮะ
90
น้องก็เลยบอกเอามัดเดียวพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดโต้รุ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะน้องเขาก็เลยนำมาโพสต์ผ่านแอป TikTok ถามคนอื่นว่าขนมใส่ไส้มันแพงไปไหมหรือปกตินี่ยายหลอกเธอกับเพื่อนแล้วใช่ไหมเพราะตอนแรก เธอก็คิดว่าขาย มัดละ20 บาทอ่ะ
ใช่ปกติต้องราคาประมาณนั้น
ซึ่งสมาชิก TikTok ที่เห็นคลิปนี้ก็เข้ามาแสดงความเห็นบอกว่ามันไม่ปกติเลยครับ
อืม
แพงมากบางคนบอกว่า มัดละ50ก็ยังแพงเลยและคนขอนแก่นก็เลยมาแชร์ประสบการณ์บอกว่าโอ้ยเคยเจอแม่ค้ารายนี้ก็คือคุณยายเหมือนกันเอามายัดขายให้ไม่บอกราคาพอจะจ่ายนี่จุกมากบางคนบอกว่าแม่เคยซื้อโดนไป200กว่าบาท
โอ้โห
มีความเห็นหนึ่งเคยเจอตอน5ปีก่อนบอกตอนนั้นโดนไป300กว่าบาทนึกไม่ถึงว่ายังขายแบบนี้อยู่มีหลายคนเข้ามาถามว่ารสชาติขนมเป็นอย่างไรน้องนักศึกษาคนนี้ก็บอกว่าลองทานแล้วรสชาติปกติก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะฮะตามรายงานข่าวบอกว่าน้องเนี่ยเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมครับก็คือตอนแรกอ่ะเธอบอกว่าเธอชอบขนมใส่ไส้ก็บันทึกวิดีโอไปด้วยเพื่อสอบถามมาแล้วอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละ ก็คุณยายไม่ยอมบอกราคาทีนี้อย่างที่คุณลีแชร์บอกไปถามว่าอ้าวแล้วทำไมหนูไม่เดินออกมาล่ะ
ทำไมยังซื้อล่ะ
เพราะบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยตัวเองก็งงแล้วก็ไม่กล้าเดินหนีเพราะต่อราคาแล้วเกรงใจคุณยายคนขายฮะ
โอ้
แต่ที่ตลกกว่านั้นเอาจริงๆเธอบอกว่าจริงๆเธอมีเงินแค่60 บาทยังไม่พอค่าขนมคุณยายเลย เพื่อนมาด้วยกันเธอมีไหมอีก30ช่วยกันจ่ายหน่อย
หนูก็ใจดีปะ
และที่นำมาโพสต์ก็คืออยากจะสะท้อนว่าสินค้าอาหารบางอย่างก็ราคาแพงสูงเกินไปสวนทางกับรายได้ของประชาชนหลายคนที่ต้องทนกับสภาพราคาสินค้าที่สูงเกินจริง
เอาจริงนะคือที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรหลายคนจะบอกโอ้เป็นผู้ประกาศทำไมมีคอมเมนต์ส่วนตัวเอาจริงคือบางทีไอการทำแบบนี้มันเป็นการส่งเสริมให้ยายเขายังคงทำผิดต่อเนื่องเราไม่รู้หรอกว่ายายเอาวัตถุดิบจากที่ไหนมาจากสเปนจากโปรตุเกสมาหรอหรือยังไง
มะพร้าวอ่อนนี่จาก
มะพร้าวอ่อนทุกที่เขาใช้กันค่ะยายแต่ยายโขกสับราคาแล้วถ้ามีคนสนับสนุนยังคงให้ยายหรือซื้อจากยายอยู่ก็เท่ากับว่ายายทำแบบนี้ต่อเนื่องได้ไงบางทียายอาจจะไม่รู้ผิดชอบก็ได้
นั้น ทีมข่าวต้องไปถามคุณยายกับ 2 ฮะ
ถามเลยอยากรู้
พาณิชย์จังหวัดขอนแก่นต้องลงแล้วฮะ
คือแต่ก็อาชีพยายนะคืออยากให้ยายได้ขายของแหละขนมยายน่าจะอร่อยพอสมควรแหละนะคะแต่อยากให้ปรับมาในราคาที่เหมาะสมนะคะเพราะยายหาเงินคนอื่นที่ซื้อกินยายเขาก็หาเงินเหมือนกัน
นะ
เนาะ
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะฮะก็อยากฟังคุณยายด้วยและรวมทั้งนะฮะพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นก็คงไม่อยู่เฉยนะฮะคงต้องลงไปถามคุณยายว่า
ค่ะ
ยายมะพร้าวอ่อนของยายเนี่ยมันมาจากมะพร้าวที่ไหนเหรอทำไมยายขายได้ราคาขนาดนี้
หรือยายรับมาแพงหรือเปล่ามียี่ปัวซาปัวขายยายมาแพงหรือเปล่าเหมือนหวยอ่ะ
ใช่ดังนั้น ต้องไปเช็คราคาตรงนี้นะครับผมเพราะว่าโอ้โหมันไวรัลมากบางที่พาดหัวข่าวแรงมากเลยฮะขอโทษนะฮะใช้คำว่ายายมหาภัยเลยอ่ะแต่เอาล่ะอยากให้เกิดความเป็นธรรมก่อนนะฮะอยากฟังยายกับหน่วยงานพาณิชย์จังหวัดไปตรวจก่อนนะครับผม
<laughs> ไปแล้ว โอ้ ใช่ใช่ อยากให้ยายได้ขายของอยากกินขนมยาย
นะ
นะคะถ้ามัดละ20อ่ะเดี๋ยวซื้อแต่ขอนแก่นใช่ไหมไกลจังไรเดอร์น่าจะประมาณ500
ขอนแก่น
บาท
โอ้โหกว่าขนมจะมาถึงนะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8